Line แอปพลิเคชันแชทตัวแรง อีกหนึ่งทางเลือกใหม่ของคนขี้เหงา ไปพบกับฟีเจอร์ต่างๆ แบบ dark dark กันได้เลยนะครับ ในหน้าแรกจะแสดงรายชื่อเพื่อนทั้งหมดที่ใช้แอปพลิเคชันนี้ คุณสามารถสร้างกลุ่มขึ้นมาได้โดย เอานิ้วไปแตะที่ไอคอนขวาบนหนึ่งครั้ง เลือก Create a Group จะใส่รูปประจำกลุ่ม หรือตั้งชื่อกลุ่มก็สามารถทำได้ เครื่องหมายบวกนั้นมีไว้เพื่อเพิ่มจำนวนขาเมาส์ในกลุ่มนะครับ ส่วนที่ สอง หน้าแชทก็เหมือนเคยนะครับ พิมพ์แล้วส่ง แต่ที่จะสร้างความฮือฮาให้กับขาเมาส์ทั่วโลก ก็คือเจ้าไอคอนหน้ายิ้มหรือสติ๊กเกอร์นั่นเอง ด้วยความน่ารักแบบกวนๆและการแสดงถึงอารมณ์ที่หลากหลาย ทั้งหมดนี้สามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้ฟรี ฟีเจอร์มาตรฐานยังมีอยู่เหมือนเดิมครับ ได้แก่ ถ่าย เลือก แชร์พิกัด แต่ที่ไม่น้อยหน้าแอปอื่นๆ ก็คือ free call โทรฟรีผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ต หรือจะลากเพื่อนขาเมาส์เข้ามาเพิ่มก็ทำได้โดย Add Friend to Chat วิธีการ Add Friends ขออนุญาตนำเสนอแบบคร่าวๆนะครับ เริ่มที่ คิว อาร์ Code เอาไว้ Scan QR Code ของเพื่อนโดยผ่านกล้อง หรือเลือกภาพ คิว อาร์ Code จาก Library เพื่อมาสแกนก็ได้ Shake It เป็นการเขย่าเรียกเพื่อนเพื่อทำการ Add Friends หมายเหตุทั้งสองเครื่องอยู่ใกล้กันนะครับ Search by ไอ ดี ง่ายๆนะครับ พิมพ์ Search Add จบ Setting Profile เอาไว้ใช้ใส่รูป ตั้งชื่อ เปลี่ยน Status และเปิดใช้ User ไอ ดี Notification ไว้ตั้งค่าการแจ้งเตือนต่างๆ ตามใจคุณ Receive Voice Call เป็นการเปิดปิดระบบโทรฟรีผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ต Privacy Setting สำหรับคนโลกส่วนตัวสูง ไม่ว่าจะตั้งรหัสผ่านก่อนเข้าแอป หรือเปิดปิด Auto Add Friends และที่ขาดไม่ได้ Block User นั่นเอง ขอจบการรายงานแอปพลิเคชัน Line เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ